สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ พบกันกับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี และเขตภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดการประกวด การอนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี และเขตภาคกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายธรรมวิทย์ธรรมพิธี ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นายวสันต์ขวัญอยู่ ประธานการดำเนินงาน และคณะกรรมการการจัดงาน ร่วมให้การต้อนรับ โดยนายวสันต์ขวัญอยู่ ประธานการดำเนินการกล่าวรายงานว่า ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี ร่วมกับคณะกรรมการการจัดงานประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี และเขตภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พระบูชา พระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์ต่างๆในจังหวัดลพบุรี เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปใช้เพื่อดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆในจังหวัดลพบุรี เพื่อตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของพระพุทธศาสนา และการเผยแพร่ชื่อเสียงของพระเครื่องเมืองลพบุรี ด้านนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า ขอแสดงความชื่นชมกับคณะกรรมการการจัดงานที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงาน ถือเป็นความเสียสละเพื่อให้เป็นงานที่มีเกียรติและเป็นความภาคภูมิใจ ซึ่งจากการกล่าวรายงานก็ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆในจังหวัดลพบุรี มีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้าขาย การท่องเที่ยวของจังหวัด และยังจัดหารายได้ช่วยเหลือกิจกรรมการกุศลต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในจังหวัดลพบุรี จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัย ประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี นายธรรมวิทย์ธรรมพิธี ผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นายวสันต์ขวัญอยู่ ประธานการดำเนินงาน และคณะกรรมการการจัดงาน ร่วมชมงานประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี และเขตภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างใกล้ชิดก่อนเดินทางกลับค่ะ
อย่างเงี้ย โดยสมมติฉันโฆษณาให้คุณยายเวียงคำ
เผยเอาบัตรและกล่องไปส่งด้วย
กรุณานำบัตรและกล่องเสริมเพิ่มเติม
บอกบอกบอกเขานิดนึงว่าบอกพี่น้องทองสามร้อยบาท
สามร้อยบาททุกรายการ
และสามร้อยบาทเนี่ยเหมือนก็จะได้ ก็คือเมื่อพระตัดสินเสร็จแล้ว ใจ ในการบันทึกชื่อนามสกุลลงไปในธรรม หรือว่ามองหาผู้ก็คือหัวหน้านายทะเบียน โตโยต้าสรศรีลอลิงห้าสองสามสี่กรุงเทพแล้วก็หนึ่ง นะฮะนครสวรรค์กท เจ็ดสี่ขอให้ท่านสละเวลามีค่าของท่านไปขยับรถด้วยช่วยกันนะฮะเพราะว่าก็พี่น้องเราทั้งนั้นแหละฮะถือว่า แก่แล้วก็หลงหลงลืมลืม <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นฝากไปถึงน้องเดินตรวจดูความเรียบร้อยต่างๆนะเพิกเฉย มันก็จะนำลงไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความผิดพลาด
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เตือนพี่น้องประชาชน อย่าตื่นตระหนกเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิง ที่ผ่านมาสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง จังหวัดลพบุรี ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดลพบุรี และเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำลิงมาตรวจหาเชื้อโรค ในช่วงที่มีการทำหมันเพื่อเป็นการควบคุมประชากรลิงค่ะ หลังจากที่ช่วงที่สองถึงสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิง เข้ามาในประเทศแถบยุโรป มีความเชื่อมโยงกับการเดินทางไปยังแถบแอฟริกา ก่อนจะติดเชื้อกลับมา จนมีการแพร่ระบาดในบางประเทศ ซึ่งสร้างความหวาดกลัววิตกกังวลให้หลายประเทศ รวมทั้งคนในประเทศไทยด้วย และทางการออกมาตรการป้องกันแล้ว โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ฝากเตือนประชาชน อย่าตื่นตระหนกกับเรื่องดังกล่าว เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง จังหวัดสระบุรี ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี และเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันจับลิงลพบุรีที่อาศัยอยู่ที่ศาลพระการ พระปางสามยอด และลิงตึกตรงข้ามพระปางสามยอด ซึ่งมีประชากรลิงที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวเพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจุบันมีมากกว่าหมื่นตัว มาทำหมันเพื่อเป็นการควบคุมประชากรลิงให้อยู่ในวงจำกัด และเป็นการนำลิงมาตรวจหาโรคในตัวด้วย รวมถึงโรคฝีดาษลิง ถือว่าเป็นการป้องกันไปในตัว แม้ว่าโรคดังกล่าวยังไม่มีการแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยก็ตาม นอกจากนี้ที่จับมาตรวจโรคทำหมันแล้ว ทีมเจ้าหน้าที่ยังได้มีการทำสัญลักษณ์ไว้กับลิงแต่ละตัว เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลไปด้วย นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่าจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนทั่วไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชาวลพบุรีและนักท่องเที่ยวผ่านช่องทางต่างๆให้ความรู้เกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกผู้ที่มาท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีขอให้มีความมั่นใจว่าขณะนี้จังหวัดลพบุรียังไม่มีโรคฝีดาษลิง สิ่งสำคัญในการป้องกันโรคฝีดาษลิงและอีกหลายๆโรคคือการใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิมและขอให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นไม่สัมผัสตัวลิงแม้จะไม่มีการพบโรคฝีดาษลิงในประเทศไทยก็ตาม มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะด้วยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานครูจ้างสอนดังนี้เอกภาษาไทยและเอกสังคมศึกษาสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ